ยนวิชาการออกกำลังกายที่จตุรัสเทียนันเหมือนไม่ใช่จตุรัสเจียงไคเจ๊ก
ชี่กองชี่กอง เอาเขาเอาท่าเดียวก็พอนะกลับไป
นี่ต่อของเรานะครับ
นี่คือทีมต่อของเราที่กำลังมา เรียนรู้วรยุทธ์
ต่อออกมาแล้ว
อ่ามีต่อเอ็มที่ถ่ายกล้องอยู่ ซูมไปใกล้ๆซูมเข้าไป อ่าซูมไปทางนั้น ซูมหน้าจีนจีน ถอยออกมา ซูมถอยออกมา
คล้ายๆแล้วเหมือนละดีขึ้นเยอะ
ฮ่า อ่าบาย